สวัสดีครับ จะแล้วไหมจะแล้วไหม หญ้ารกมากเลยครับ มองเห็นต้นไม้ไหม สวัสดีครับ จะแล้วไหมจะแล้วไหม เห็นต้นไม้ผมไหมครับ เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ ตัดหญ้าครับ ยังไม่ถึงไหนเลย จะแล้วไหมจะแล้วไหม นี่ต้นไม้ครับ กำลังแอบอยู่ในพงหญ้าครับผม ไม่ได้กลับบ้านมา3 เดือนครับ ดู โอ้ย เหนื่อยมากเลยครับ